น้องหมาฉี่ไม่เป็นที่ทำยังไงดี นะจ๊ะนะคะจ๊ะจบการ train น้องหมามาจาก เค ไนน์ Dog Guard ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาไขปัญหาของการที่น้องหมาเนี่ยฉี่ไม่เป็นที่กันค่ะ โดยธรรมชาติของน้องหมานะคะ เขาจะฉี่ในสถานที่ที่มีกลิ่นของเขาอยู่ หรืออาจจะเป็นกลิ่นการขับถ่ายของน้องหมาตัวอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้น้องหมาไปขับถ่ายในสถานที่ที่เราต้องการเนี่ยก็คือการที่จะต้องทำให้สถานที่นั้นมีกลิ่นของเขาอยู่ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการฝึกให้น้องหมาเนี่ยฉี่เป็นที่นะคะ ก็คือปล่อยให้เขาฉี่ไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าสถานที่ที่เขาฉี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เราต้องการ ก็ให้เอาผ้าฉี่เนี่ยไปวางบนสถานที่นั้นได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาดมหากลิ่นเขานะคะ แล้วก็จะมาฉี่ใส่ผ้าฉี่นี้ทันที แต่ว่าถ้าเกิดว่าสถานที่ตรงนั้นที่เขาฉี่เนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่เราต้องการนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือการนำผ้าฉี่นะคะ ไปวางลงบนฉี่ของเขานะคะ เพื่อให้ผ้าฉี่เนี่ยซึมซับฉี่ หลังจากนั้นเนี่ยให้เอาผ้าฉี่ที่มีกลิ่นของเขานะคะ ไปวางในสถานที่ที่เราต้องการ แล้วสถานที่เก่าที่เขาขับถ่ายเนี่ยนะคะ คือให้นำสเปรย์ดับกลิ่นฆ่าเชื้ออย่างนี้นะคะ มาฉีดบนสถานที่นั้นนะคะ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ฉีดดับกลิ่นฆ่าเชื้อค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขากลับมาสถานที่เดิม ถ้าเกิดเขาดมแล้วหากลิ่นเขาไม่เจอเนี่ยเขาก็จะย้ายไปสถานที่ใหม่แล้วก็ดมจนกว่าจะเจอกลิ่นของเขานั่นก็คือบนผ้าฉี่นั่นเองค่ะ ในการที่จะฝึกน้องหมาให้ฉี่เป็นที่นะคะ เราต้องใช้สิ่งของสองอย่างนี้นะคะ ก็คือสเปรย์ดับกลิ่นแล้วก็ผ้ารองฉี่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราใช้นะคะเป็น Pet Odor Control ของ Dear My Pooch นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ทั้งฆ่าเชื้อดับกลิ่นแล้วก็ปรับอากาศเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้นะคะก็คือจะเป็นผ้ารองฉี่ reusable ของ Dear my pooch นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถซักและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ว่ายังมีกลิ่นของน้องหมาอยู่ แต่ในทางกลับกันก็คือจะไม่ส่งกลิ่นเหม็นค่ะ สรุปในการฝึกน้องหมาขับถ่ายนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปล่อยให้เขาฉี่นะคะ สอง ก็คือนำผ้าฉี่เนี่ยไปซึมซับบริเวณที่เขาขับถ่าย สาม นำไปวางในสถานที่ที่ต้องการ และก็ สี่ ดับกลิ่นและฆ่าเชื้อในบริเวณที่เขาขับถ่ายเก่าค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับน้องหมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้ว บ๊ายบาย